สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆสายฝอที่น่ารักของชลลี่ค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีแก้แค้นผู้ชายนอกใจ ใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ทำตามวิธีนี้ค่ะ และชลลี่เชื่อว่าถ้าคุณทำได้ คุณสามารถทำได้ คุณจะพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณ เดี๋ยวนี้เวลานี้เลยค่ะ มาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามกันนะคะ อย่าลืมนะ สำหรับสาวๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่ชลลี่นะคะ กดติดตามไว้นะ เราจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ และทุกๆวันค่ะ ตอนสี่ทุ่มเราจะเจอกันคุยตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ มาดูกันค่ะ วิธีการที่เราจะปราบผู้ชายนอกใจทำยังไง ข้อแรกและข้อเดียวที่คุณจะต้องมีและทำให้ได้ นั่นคือการหยุดไล่ล่า หยุดหาวิธีที่จะถามผู้ชายว่าเหตุใดเพราะอะไรฉันไม่ดีตรงไหนทำไมเธอถึงไปมีคนอื่นทำไมเธอถึงนอกใจฉันได้ฉันดีกับเธอมากมายทำไมเธอไม่เห็นหรอเราอยู่กันมาตั้งหลายปีทำไมเราถึงเลิกกันทำไมเราถึงคุณถึงไปนอกใจฉันได้ บลาบลาบลา สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะจะเกิดคำถามผุดขึ้นในหัวของคุณมากมายและสิ่งนี้เองที่ชลลี่จะบอกกับสาวๆว่าหยุดวิ่งตามค่ะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณมีทรายสัญญาณตอบกลับมาว่าผู้ชายคนนี้กำลังนอกใจคุณ วิธีนี้วิธีเดียวชลลี่ไม่ได้ยุให้ทุกคนเลิกลากันแต่กำลังจะบอกว่าให้คุณหันกลับมารักตัวเองแล้วพยายามตัดใจจากผู้ชายคนนั้น ให้ทันที เพราะอะไรที่บอกว่าให้พยายามตัดใจเพราะว่าคุณค่าของเราอยู่ที่ตัวเราค่ะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ผู้ชายคนนั้น นอกใจเราหรือผู้หญิงคนนั้นนอกใจคุณ นั่นหมายความว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้ให้เกียรติเราเลยเขาไม่ได้เห็นคุณค่าของเราแล้วเขาไม่ได้รักคุณมากพอที่จะซื่อสัตย์กับคุณเพียงคนเดียว ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลใดที่คุณจะไปพยายามตามหาคำตอบว่าเหตุใดเพราะอะไรทำไม เขาถึงไปนอกใจเรา ไม่มีประโยชน์ค่ะ ทุกวันนี้ค่ะชลลี่บอกกับแฟนเสมอว่าคุณสามารถทำผิดได้หลายเรื่องเลยฉันสามารถยกโทษให้คุณได้มากมาย ยกเว้นข้อเดียวเท่านั้นที่คุณจะไม่ได้การอภัยจากฉันคือการนอกใจ เมื่อไหร่ที่ฉันมีทรายว่าคุณนอกใจฉันตัดคุณได้ทันทีและฉันหาสามารถที่จะออกไปจากชีวิตนี้ได้ในทันที ไม่มีการให้อภัยครั้งที่หนึ่งที่สองที่สาม เลยแต่ถ้าผิดเรื่องอื่นไม่เป็นไรให้อภัยได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องนี้คือการนอกใจ ให้อภัยไม่ได้ค่ะ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วอะค่ะ เขาไม่ได้อยากจะซื่อสัตย์กับเราแล้วอะค่ะ ดังนั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาชีวิตของคุณ เอาเวลาร่างกายและจิตใจ อันบอบช้ำของคุณเพื่อที่จะทนต่อและให้โอกาสเขาได้แก้ตัว บางคนแก้ตัวได้ โอเค นั่นคือคุณคุณโชคดี ที่เจอผู้ชายที่สามารถที่จะ เฮ้ย ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาจากโลกของความฝันแล้วว่า เฮ้ย นี่แฟนฉันนะดีที่สุดแล้ว พยายามที่จะรักษาครอบครัว นั่นคือคุณโชคดี แต่จะมีผู้หญิงหรือผู้ชายสักกี่คนล่ะคะ ที่มีความโชคดีแบบนั้น และถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนผู้หญิงคนนั้น หรือผู้ชายคนนั้นที่มีความโชคดีล่ะคะ คุณต้องเสียเวลาไปอีกสักกี่ปีกับผู้ชายกับผู้หญิงคนนั้นที่นอกใจเรา ดังนั้น นี่คือวิธีที่แก้ไขดีที่สุดค่ะ คือการเอาตัวเองออกมาจากหลุมดำตรงนั้น เอาตัวเองออกมาจากความกดดันตรงนั้น เอาตัวเองออกมาจากภาวะที่มัน toxic นี่คือวิธีเดียวค่ะ คือการ move on มันจะเป็น มันจะเป็นตายร้ายดียังไงหลังจากนี้แล้วไม่ต้องไปใส่ใจค่ะ คิดแค่ว่าหันกลับมารักตัวเอง คุณค่าของเรา คือผู้ชายคนที่อยู่เคียงข้างต้องเห็นคุณค่า ถ้าคุณไม่ได้เห็นคุณค่าแล้ว คุณไม่ คุณไม่มีความเกรงอกเกรงใจกันแล้ว ไม่ได้ให้ ให้เกียรติกันแล้ว ก็แยกย้ายค่ะ ออกมาแบบสวยๆจ้ะ ออกมาแบบหล่อๆ smart smart จ้ะ ไม่จำเป็นต้องไปถามไถ่อะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วปล่อยให้เขาไปจัดจัดจัดการชีวิตของเขาเอง แล้วเชื่อเถอะค่ะ ว่าร้อยทั้งร้อย เมื่อไหร่ที่มันรู้สึกตัวมันกลับมา แต่วันนั้นที่มันกลับมา มันคือสายไปแล้วค่ะ แฟนที่ดีคือแฟนใหม่ ผัวที่ดีคือผัวใหม่นั่นเองนะจ๊ะ